พี่นะ
ได้ครับ
เก่ง
คิดว่าไปใส่เข็มจีรา
เออเห็นที่เราก็อยู่นู่น
ไปเลยนะ ว้าว
พร้อมไหมคะ
ไปแล้วนะ
ครับ
พูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะที่ได้มาร่วมงาน
ครับผม กินก่อนไหม
ยังไงเองก่อนเลย
ได้ครับก็สวัสดีครับพวกเรา KNP ครับก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับ Nongshim นะครับก็ เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งมาใหม่เป็นรสชาติใหม่เนาะชื่อว่าทูบ้านะครับก็บอกเลยว่ารสชาติเป็นรสชาติที่แบบ อร่อยอ่ะมันมีความแบบ creamy แล้วก็เส้นเหนียวหนึบมากเลย
ใช่คือจริงๆสูตรทูมบ้าเนี่ยเป็นรสใหม่ที่ฮิตอยู่แล้วในญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไทยอย่างเต็มตัวแล้ว
ครับ
ซึ่ง Nongshim ก็ให้เกียรติพวกเราสองคนน้องเก่งน้องปิง
ครับ
ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับ บะหมี่กึ่งมานานได้มาลองทานรามยอนในวันนี้พร้อมกับทุกคนซึ่ง
อ่า ใช่ใช่
ดีใจมากๆแล้วรู้สึกเป็นเกียรติครับที่พี่ๆบินจากเกาหลีแล้วแบบมาร่วมอีเวนต์กับพวกเราเลยก็
ใช่
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ
ซึ่งตอนที่เราได้ชิมรามยองอะค่ะมันมีความยังไงแบบจุยซี่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆอ่ะเก่งเป็นคนที่แบบชอบทาน บะหมี่
วันเมือง
บะหมี่อะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชอบทานรามยอนอยู่แล้วแล้วซึ่งเก่งอ่ะชอบแบบมันมีความ creamy อ่ะมันมีความแบบ
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ชีส
อาชีส
มันจะมีความ cheesy ครับแล้วก็มีความแบบละมุนละมุนซึ่งจุดเด่นที่เขามีดีอยู่แล้วคือเรื่องของเส้นที่มันแตกต่างจากแบบ
ใช่ ครับ
เจ้าอื่นในตลาดพอสมควรเพราะว่ามันเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญเลยคือเขาทำรสชาติได้แบบดีเยี่ยมมากๆคนอาจจะคุ้นซองสีดำใช่ไหมครับที่แบบว่าเป็นรสแบบเผ็ดๆแซ่บๆแต่ว่าตอนเนี้ยทูมบ้าเป็นอีกรสใหม่ที่พวกเราเก่งอยากแนะนำมาก
ดีดี ครับ ใช่
คือมันไม่เผ็ดเกินไป แต่ก็ไม่ได้เลี่ยนเกินไปเป็นความแบบเป็นความชีสแบบแซ่บๆแบบที่ว่าถูกปากคนไทยแน่นอนครับ
ใช่มันกลมกล่อม ใช่ใช่
หรือตอนที่กินอ่ะเราได้เพิ่ม texture อะไรเข้าไปไหมแบบใส่ชีสเพิ่มหรือใส่บางอย่างเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือตอนที่เรากินอ่ะก็จะมีการ add ไปด้วยคืออย่างที่บอกว่าคนไทยอ่ะชอบ add เข้าไปไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
ไส้กรอกไม่ว่าจะเป็นชีสอะไรแบบเนี้ย
มันยิ่งใส่มันยิ่งอร่อยใช่ไหม
ยิ่งอร่อยมันรู้สึกว่าทานแล้วแบบมันนัวมันแบบมันมี texture อะไร
อืม
ใช่
เห็นบอกว่าต้องมี moment เรื่องของการรับประทานด้วยต้องรับประทานในบรรยากาศไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆไม่ว่าจะทานคนเดียวหรือว่าทานกับใครเนี่ยก็ได้หมดเลยครับแต่ว่าถ้าทานกับ
อืม
พี่กับ คนพิเศษคนสำคัญก็น่าจะยิ่งอร่อยกว่าเดิมเนาะเพราะว่าเวลาเราทานรามยอนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ทานคนเดียวมันก็อาจจะไม่แบบอร่อยเท่าแย่งกันทานอะไรอย่างเงี้ยก็อยาก
อืม
อ่า
ให้แบบ ลองหา moment ดีๆแบบว่าเปิดซีรีส์ดูหรือเล่นเกมหรือดูหนังอยู่อะไรเงี้ยลองแบบ
ครับ
ลองต้มรามยอนของแบบ Nongshim ดูแล้วแบบโดยเฉพาะรสทูมบ้าเนาะ
ครับ ครับ
บอกเลยว่าการดูของคุณจะแบบสนุกมาก
สนุก
ความรักอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยถ้าอยู่ดีๆแบบ
เออ
ทานปุ๊บอารมณ์ดีแต่ตอนแรกเขาโกรธเขางอนคุณอยู่เขาอาจจะแบบ ยิ้มแป้นเลยอะไรเงี้ยแบบว่าอร่อยก็อยากให้ลองดู
เออ
อยากพวกเราเคยทำให้กินด้วยกันไหมคะ
จริงๆก็
น้ำปิงต้มเองครับ
อ่า
เฮ้ย
เพราะว่าเราก็เคยมีประสบการณ์ในการที่ต้มรามยอนทานเอง
อืม
แล้วก็เขาออกไปกินเนอร์ข้างนอก ซึ่งก็ ตอนนี้คนทั่วประเทศไทยก็น่าจะรู้แล้วกับเหตุการณ์นี้
อืม
แต่ว่าพักหลังเราเริ่มมีการเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกัน
ครับ
แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยในหลายครั้งรวมถึงทาง แฟนคลับของพวกเราทั้งสองคนก็อยากให้พวกเราเนี่ย ได้สะสางประเด็นค้างคาใจนี้
ครับ
ก็เลย วันนี้ก็เลยตัดสินใจมารับประทานทูมบ้าของนงชิมร่วมกันครับก็เป็นนิมิตหมายอั่นดีก่อนที่ซีรีส์จะ
ใช
on ก็เหมือนแบบเคลียร์ใจ
อ่ะฝาก
เป็นการครับเป็นการสานสัมพันธ์ ใช่
อ่ะฝากแฟนๆบอกว่าซีรีส์ใกล้จะ on แล้วใช่ไหมจะได้แบบ กินไป ชวนมากินด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆบอกเลยว่า นงชิมเนี่ยเหมาะกับเขมจิรามากๆเพราะมันมีรสชาติที่แบบนัวๆชีสเหมาะกับทูมบ้ามากเลย แล้วก็มีความเหนียวหนึบ มีความแบบกลมกล่อมอ่ะอยากให้ทุกคนได้ลองไปทานกันแล้วก็ดูแบบเขมจิราบอกเลยว่า ยิ่งน่ากลัวยิ่งอร่อย
อืม
แล้วก็วันที่เขมจิรา on จะต้องมี รามยองกินไปด้วยจะยิ่งฟินอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับแน่นอนครับ
คือแน่นอนอยู่แล้วใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวแบบกลัวเกินอะไรเงี้ยเราต้องหลอกล่อความสนใจของตัวเองแบบให้สมองมันงงว่าอุ๊ยเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวนัวเดี๋ยวนัวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวผีมาผีมาเดี๋ยวโอ้กูมาเดี๋ยวหล่อ
เออ เออ เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวฮอก
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวอ้าวเขินอ้าวอิ่มหิวอร่อยเผ็ดคือให้มันงงไปเลยแล้วมันจะเป็นอะไรแบบใหม่ที่เขาเรียกว่าเต็มอรรถรสมากขึ้น
เออ ครับ
รับชมแบบสี่มิติได้กินอาหารน้องเข็มทำเมนูอะไรคือเราได้กินหมด
สี่มิติ เออ
ที่แน่ๆได้กลิ่นนงชิมปุ๊บพร้อมจะดูต่อ
ครับ
มีแรงกำลังใจสู้ต่อใน EP ถัดไป
ใช่
จะ on air EP แรกแล้วยังไงคะตอนนี้แบบ feedback ดีมากหลายคนรอดูมาก
โห เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆเลยฮะเรากำลังเตรียมงานเตรียม พูดได้ไหมว่าเตรียมโชว์
พูดได้
อ่าก็มีโชว์ต้อนรับพี่ๆอยู่เหมือนกันครับก็ทำการบ้านแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากเห็นผลงานของเราแล้วเพราะว่าอย่าง trailer คือมันปล่อยไปแค่แป๊บเดียวแต่พอมันมาเป็น EP 1เต็มของเราอยากรู้ว่าทุกอย่างมันจะ ออกมาเป็นยังไงพอทุกอย่างที่เราทำไปเรียงออกมามันจะ smooth ไหมหรือว่าอะไร อยากดูพร้อมทุกคนแล้วครับ
เพราะว่า EP แรกเราก็ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูครับ
เราดูพร้อมกันทุกคน
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะความรู้สึกเพราะว่าเหมือนเราผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะถ่ายทำค่อนข้างนานเลย
ตื่นเต้นมากครับก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนนิยายแฟนของเก่งน้ำปิงเลยเพราะว่า พวกเราอยู่ตั้งแต่ process แรกตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าจะได้รับบทบาทนี้จนมาถึงวันนี้ที่ มันผ่านหลาย process เนาะมันผ่านการแบบให้คนทั่วไปได้เห็นแล้วก็ได้เจอทั้ง feedback ทั้งอะไรที่ต้องปรับจูนที่ต้องเต็มที่กับมันอะไรเงี้ยจนวันนี้มันเหมือนแบบผลงานนั้นมันจะผลิตออกมา
อืม
คือพ่อแม่ของทั้งพี่เก่งทั้งปิงที่แบบจะได้มาดูใน แบบ pre screening ก็
ครับ
รู้สึกเหมือนวันแบบวันรับปริญญาลูกเหมือนวันลูกเรียนจบเหมือนวันปัจฉิมอะไรเงี้ย
เออ ใช
คือมันเป็นค่วามรู้สึกนั้นเลย แล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าเราเฝ้ารอเวลานี้ของเขมน้ำปิงมานานมากๆแบบเราตอบคำถามเรื่องเขมจิรา
ครับ
on เมื่อไหร่ on เมื่อไหร่เนี่ยมาแทบจะทั้งปีวันนี้ก็
วันนี้พูดได้เต็มปากแล้ว
พูดได้เต็มปากแล้วว่าแบบ 9 สิงหาคมนี้เราจะได้ดูพร้อมกันทั่วโลกแล้ว
ครับ
ใจ
อย่างนี้แปลว่า 9 สิงหาจะมีการรวมตัว family ของเราเลย แล้วก็รวมตัวคนรักเราทั้งคู่มาดูกันด้วยกันพร้อมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆรวมตัวตั้งแต่วันพรุ่งนี้แหละฮะ
อืม
อ๋อ
แล้ว9 สิงหาก็อาจจะมีการนัดหมายกันหน่อยอะไรแบบนี้ก็เป็นแก๊งเขมจิราก็มาลุ้นด้วยกันว่า จะออกมาเป็นยังไงเพราะรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะมีพี่ๆบางคนที่แบบได้ดูในวันที่9เราจะได้ดูพร้อมกันทั่วโลก
อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้ดูด้วย
พรุ่งนี้เป็นการดู 70% ครับ
อ่า
เป็นรอบ pre screening ที่ให้
อ๋อ
ครับ
แฟนๆ ได้มาเจอพวกเราตัวจริงเนาะ แล้วก็มีโชว์พิเศษ แล้วก็มีbenefit ต่างๆ ในงานนะครับ ซึ่งก็ ไม่ขออนุญาตไม่ให้ใครแบบถ่ายรูปอะไรก็ตาม อยากจะให้แบบกลับไปรีวิว แล้วก็ spoil นิดๆหน่อยๆเรื่องของความรู้สึกแต่ว่านั่นแหละ
อ่า
อืม
ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้มีพี่ๆบางส่วนที่ได้ดู แล้วก็
ครับ
อยากจะรู้เหมือนกันว่า reaction จะเป็นไง พวกเราเองก็ยังไม่ได้ดูสักนิด
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็อยากเห็นเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วอย่างโชว์พรุ่งนี้ที่จะเตรียมไปโชว์ให้สำหรับน้องๆ FC อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โชว์ใหม่เลย
ต้องรอดูฮะรอดูว่าเป็นโชว์ใหม่โชว์เก่าหรือโชว์อะไรก็เดี๋ยวรอดูแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนทุกคนอาจจะอึ้ง
ไม่เคยเห็นแน่นอน
ไม่เคยเห็นแน่นอน
อืม
ครับ
หลังจากที่ trailer ออกไป
ครับ
ในส่วนของเก่งเนี่ยหลายๆคนไปเล่นท่าพ่นแป้งพ่อหมออะไรอย่างเงี้ยเป็นไวรัลเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
อืม
รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่ากลัวแบบกลัวน้องๆเด็กๆบางคนไปเอาแป้งของคุณพ่อคุณแม่มาเล่นกลัวแบบกลัวโดนดุหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็แต่จริงๆก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เราใส่เข้ามาเพราะว่าอย่าง
อืม
เขาเรียกว่าอะไร pilot อย่าง pilot ก็จะมีซีนตรงท้ายใช่ไหมครับที่เป็นซีนแบบขนมหวาน
ค่ะ
พอเป็น trailer ก็มีซีนที่แบบเป็นหมอแป้งเลยมันทำให้รู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แบบน่าดูแล้วก็กลมกล่อม
ในส่วนของน้ำปิงล่ะคะเตรียมหลายๆคนเรียกเขมจิราไปแล้ว
พี่เขม
ก็
อืม
ขอบคุณฮะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบ กระจายข่าวของพวกเราตลอดเลยเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าแฟนๆของพวกเราก็ช่วยแบบ support กันดีมากๆสำหรับการกระจายข่าวเรื่องเขมจิราหรือว่าตัวละครเขมจิราเองที่
อืม
ครับ
เรารู้สึกว่าโอ้ได้รับความรักจากหลายๆคนเยอะมากๆเลยที่สำคัญเลยคือ ดีใจที่จะได้เห็นน้องออกมาโลดแล่นแล้วเนาะเขมจิราเป็นอีกตัวละครที่แฟนนิยายรักแล้วก็หวงแหนน้องมากๆซึ่งทุกวันนี้น้ำปิงก็ยังรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเสมอที่ได้สวมบทบาทนี้ได้ portray บทบาทเขมจิราออกไปก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเต็มๆแล้วว่า น้องในเวอร์ชันที่เป็นนิยายเนี่ยจะเป็นยังไง จะมีความแตกต่างในเรื่องของมิติแตกต่างจากในนิยายยังไงก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็รอรับชมการแสดงของพวกเราทุกตัวละครเลย
เห็นล่าสุดทั้งคู่ช่วยเหลือที่ได้รับผลกระทบจากชายแดนด้วยยังไงบ้างคะความรู้สึก
ครับ จริงๆก็ ก่อนอื่นเลยรู้สึก อยากแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ครับกับผู้ที่สูญเสียรู้สึกว่า คือใน part ของเราอย่างน้อยการที่เราได้ช่วยเหลือหรือการที่เราได้ออกมา call out เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทำให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้มันมีอยู่แล้วก็ไม่อยากให้ปัญหานี้มันเงียบลงคือ เราช่วยอะไรได้ก็อยากจะช่วยอย่างเองก็มี part ที่แบบ ช่วยเหลือในเรื่องของบริจาคเพราะว่าทางดูมันดิเขาเปิดรับแล้วก็รวบรวมทุกอย่างที่จะแบบ support ทางพี่ๆทุกคนทางที่ ข้าราชการทุกคนรวมถึงผู้ที่ประสบภัยครับ สุดท้ายก็ ครับ
ก็รู้สึกว่า ขอแสดงความเสียใจก่อนเลยครับเพราะว่าแน่นอนว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในเด็กที่อยู่ในจังหวัดที่ติดชายแดนเนาะแม้ว่าจะไม่ใช่ในพื้นที่
ครับ
ที่เกิดสถานการณ์อย่างที่บอกแต่ว่าเราเข้าใจในความรู้สึกตรงนั้นมากนะครับก็ อยากจะส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราเก่งเองเนาะที่พวกเราพยายามจะกระจายพื้นที่
ครับ
กระจายแสงไปให้หลาย ๆ ปัญหาที่เราพอจะพูดได้แล้วก็
ครับ
เรารู้แหละว่ามันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงปัญหาทั้งหมดได้แต่อย่างน้อยมันน่าจะช่วยให้หลาย ๆ คนที่ ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขาอาจจะมีวันที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยแค่นั้นเรารู้สึกดีมากๆแล้วครับแล้วก็ เราก็ยังคาดหวังนะว่าภาคส่วนใดๆที่สามารถมีอำนาจในการที่จะแบบช่วยเหลือภาคประชาชนได้เพราะว่าภาคประชาชนพวกเราช่วยกันเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าก็รอดูว่าจะมีมาตรการเยียวยาใดๆต่อไปที่จะช่วยเหลือกับพี่น้องคนไทยที่ได้รับผลกระทบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ยังรอดู
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ